สาวๆ ครับ ผมจะบอกให้นะครับ หลายคนทำดอกกะหล่ำที่บ้าน มักจะเอาไปลวกหรือทอดน้ำมันท่วมๆ ซึ่งมันสิ้นเปลืองและยุ่งยากครับ วันนี้ผมเลยจะมาแชร์วิธีทำดอกกะหล่ำแบบใหม่ สูตรเพจตะกะ ที่ร้านอาหารขายกันจานละ หกสิบแปด แต่ทำเองที่บ้านต้นทุนแค่ไม่กี่บาท แนะนำให้กดไลค์และเซฟสูตรไว้เลยนะครับ เริ่มจากหั่นดอกกะหล่ำสดๆ เป็นชิ้นเล็กพอดีคำ ใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อน แช่น้ำสะอาดทิ้งไว้ สิบ นาที เพราะเกลือจะช่วยดึงไข่แมลงและสิ่งสกปรกออกมาได้ดีมาก ลองสังเกตดูสิครับว่าน้ำสกปรกมาก พอล้างสะอาดแล้วให้สะเด็ดน้ำพักไว้ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ใส่ดอกกะหล่ำลงไป ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่อยๆผัด การกดหัวใจอาจเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับทุกคน แต่สำหรับผมมันทำให้มีความสุขไปทั้งวันเลยครับ คลิปนี้รบกวนพี่น้องช่วยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ผัดจนผิวเริ่มเกรียมเหลืองสวย เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ผงคั่วพริกเกลือกระเทียมซองนี้แหละครับ โรงแรมหลายแห่งก็ใช้กัน ตอนนี้จัดโปร เก้าจุดเก้า หยวน ได้หลายซองเลย เอาไปทำซี่โครงหมูคั่วพริกเกลือ หรือหมูสามชั้นก็อร่อยมากครับ โรยต้นหอมซอยลงไป สุดท้ายเร่งไฟแรง ผัดไวๆอีก ห้าถึงหก ที ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ดอกกะหล่ำคั่วพริกเกลือหอมๆแบบนี้ อร่อยกว่ากินเนื้อสัตว์เป็นร้อยเท่าเลยครับ ถ้าดูจบแล้วรีบไปทำให้ลูกๆที่บ้านลองชิมกันดูนะครับ